รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
การจัดการศึกษาสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการเป็นพิเศษ หรือในกลุ่มผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการประเภทต่างๆ เป็นหนึ่งในเจ็ดนโยบายเร่งด่วน ควิกวิน ของนางสาวตรีนุชเทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งสถานศึกษาอาชีวศึกษาหลายแห่ง สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความสำคัญ และขับเคลื่อนการจัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อผู้พิการอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ วันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ พาคุณผู้ชมมากันที่ วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑล อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาที่จัดการศึกษาให้กับนักศึกษาที่มีความพิการ เข้าศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ในแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง แผนกวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก แผนกวิชาการโรงแรม และแผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีการเรียนร่วมรวมกับนักศึกษาปกติค่ะ
วิทยาลัยเป็นสถานศึกษาต้นแบบของความพิการ ในเรื่องของการเรียนรู้แบบเรียนรวมหรือเรียกว่า Inclusive Education นะคะ ซึ่งจัดการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาผู้พิการ ที่มีความบกพร่องทางด้านการได้ยิน บกพร่องทางสติปัญญา แล้วก็มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยวิทยาลัยได้มีศูนย์สนับสนุนสำหรับผู้พิการของเรานะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าศูนย์ ดี เอส เอส ซึ่งในศูนย์สนับสนุนผู้ผู้เรียนผู้พิการเนี้ยจะคอยดูแลสนับสนุนในเรื่องของการดำรงชีวิต การใช้ชีวิตของเขารวมถึงการเรียนการสอนนะคะ คอยให้การดูแลในเรื่องของ สวัสดิการต่างๆนะคะ วิทยาลัยได้มีสวัสดิการในเรื่องของหอพักนักเรียนนักศึกษาผู้พิการ มีสวัสดิการในเรื่องของทุนการศึกษา แล้วก็การให้คำปรึกษาต่างๆด้วยค่ะ
ปัจจุบันวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลแห่งนี้ มีจำนวนนักศึกษาผู้พิการ ห้าสิบห้า คน แบ่งเป็นนักศึกษาผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ผู้ที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา และผู้ที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โดยจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาศึกษาต่อในวิทยาลัย มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี โดยให้ผู้เรียนเรียนในสถานศึกษา ควบคู่กับการเรียนและฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการ เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญด้านทักษะอาชีพ และทักษะสังคมในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลเป็นการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี ผู้เรียนของเราซึ่งเป็นผู้พิการ เราจะเน้นในเรื่องของการฝึกปฏิบัติมากกว่าในเรื่องของทฤษฎี เนื่องจากความบกพร่องความพิการทางด้านร่างกายของเขา จึงทำให้การรับรู้ของเขาไม่ทัดเทียมกับนักเรียนปกติ ดังนั้นวิทยาลัยของเราก็จะจัดการเรียนการสอนในด้านของทักษะฝีมืออาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษา ซึ่งตรงตามกับความต้องการของตลาดแรงงาน แล้วก็สถานประกอบการ เราได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างดีในการส่งนักเรียนนักศึกษาของเราไปสู่สถานประกอบการ สถานประกอบการมีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็รับเด็กนักเรียนนักศึกษาของเราทำงาน ทุกคนนะคะ
ในการจัดการเรียนการสอนของแผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับ จะจัดการเรียนการสอนแบบเรียนรวมนะครับเป็นการเรียนรวมยังไงคือผู้เรียนปกติและผู้เรียนพิการเรียนร่วมกันนะครับเรียนร่วมกัน โดยใช้กระบวนการเพื่อนสอนเพื่อนนะครับเพื่อนสอนเพื่อนก็คืออันไหนที่ว่าผู้เรียนพิการทางการได้ยินไม่เข้าใจนะครับ เพื่อนที่เป็นปกติเขาก็จะช่วยบอกผู้เรียนผู้พิการทางการได้ยินเขาก็จะนำความรู้ที่ได้จากเพื่อนนะครับเพื่อนปกติไปทำงานในส่วนของตัวเองได้แล้วก็ผู้เรียนปกติก็เช่นเดียวกัน เขาได้อะไรจากหูหนวกเขาได้วัฒนธรรมของหูหนวกและก็ได้เรียนรู้เรื่องภาษามือ ในส่วนของคุณครูนะครับในการจัดการเรียนการสอนก็เช่นเดียวกันคือคุณครูทุกท่านที่วิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนะครับได้ผ่านการอบรมภาษามือเบื้องต้นนะครับและก็บวกกับการจัดทำคำศัพท์ภาษามือทางช่างนะครับเป็นหนังสือซึ่งให้เราศึกษาจากตัวนั้นได้แล้วก็มีการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเรื่องล่ามภาษามือในการจัดการเรียนการสอนเราจะมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเรียนในห้องเรียนแล้วสามารถตอบโจทย์สถานประกอบการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการต่อตู้ control ไฟฟ้านะครับก็มีบริษัทรองรับนะครับ เข้าไปทำงานจริงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในการใช้ชีวิตประจำวันของผู้เรียนก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสอนให้ผู้เรียนนะครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้เพื่อเขาจบออกไปแล้วนะครับเขาจะได้ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเช่นพัดลมหม้อหุงข้าวนะครับเขาสามารถทำด้วยตัวเองได้เขาเรียกว่าเป็นการสนับสนุนให้ผู้เรียนประกอบอาชีพมีอาชีพเป็นของตัวเองได้ในอนาคต
ตั้งแต่ปี หกสาม นะครับที่ผมสมัครเข้ามาเรียนในวิทยาลัยแห่งนี้นะครับผมวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลในสาขาไฟฟ้านะครับ ก็ ไม่รู้เรื่องเลยครับว่าจะมีตู้ไฟทำระบบเกี่ยวกับไฟฟ้าขั้นตอน ยังไงวิธียังไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในโรงระบบ ต่างๆผมก็จำไม่ค่อยได้ครับผมแต่เพื่อนเนี่ย ครูดีเนี่ยคอยคอยสนับสนุนแล้วก็คอยสอนคอยช่วยนะครับผม อ่าแล้วก็ให้ทำตามเราก็เกิดความรู้เพิ่มนะครับผม แล้วก็ทุกคนเนี่ยสามัคคีแล้วก็ใจดีกับผมมากเลยทำให้สนิทกัน แล้วก็ ในอาชีพเนี่ยเมื่อเราเรียนจบไปเราก็จะไปฝึกงานต่อครับผม นะครับส่วนในเรื่องของตู้ไฟเนี่ย ในส่วนต่างๆถ้ามันเสียเนี่ยก็มีเพื่อนช่วยในการสอนนะครับ แล้วก็เพื่อนช่วยแนะนำแล้วก็ทำให้เราจดจำมากขึ้น ในเรื่องของไขควงจะเป็นแบบ แฉกแบบแบนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคอยช่วยเหลือในชีวิตเรานะครับในการ ตู้ไฟฟ้าเนี่ยเราเรียนระบบของการต่อระบบตู้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็มีความรู้เพื่อเราจะ นำไปต่อยอดประกอบอาชีพในการปฏิบัติงานจริงในบริษัทครับ แล้วก็ถ้าที่บ้านเราเนี่ยเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียเราก็สามารถซ่อมเองได้นะครับผมในการเรียน ในสาขาวิชาไฟฟ้านี้
เทคนิคนะครับและกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับของ ของครูผู้สอนนะครับง่ายๆเลยครับอย่างแรกครับต้องลงมือทำนะครับลงมือทำในที่นี้หมายความว่า ครูทำอะไรนะครับต้องให้เด็กเห็นภาพให้ล่ามเห็นภาพนะครับ เมื่อครูเห็นภาพล่ามเห็นภาพเด็กก็จะเห็นภาพตามเรานะครับพยายามใช้สื่อที่เป็นของจริงหรือจับต้องได้นะครับไม่อยากให้คิดขึ้นมาเองนะครับเพราะว่านักศึกษาพิการทางการได้ยินนั้นไม่สามารถจินตนาการขึ้นมาของโลกที่สามได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนนั้นเทคนิคง่ายที่สุดก็คือใช้วัสดุหรืออุปกรณ์ที่มองเห็นและจับต้องได้ครับ สิ่งที่มุ่งหวังนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับของการจัดการเรียนการสอนก็คือไม่อยากให้เป็น ภาระของสังคมนะครับไม่อยากให้เกิดความว่า ก็เด็กพิการรับไปเถอะ นะครับอยากให้รับด้วยความสามารถรับด้วยทักษะไม่ได้อยากให้ รับด้วยตามกฎหมายที่ต้องบังคับนะครับอยากให้เด็ก ที่รับไป นะครับได้มีงานทำจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นภาระของพี่เลี้ยงแล้วก็ภาระของพ่อแม่ ดังนั้นนะครับคณะครูนะครับ บุคลากรทางการศึกษาผู้อำนวยการนะครับเรานะครับจะผลิตนักเรียนนักศึกษาปกตินะครับนักเรียนนักศึกษาพิการเพื่อตอบสนองต่อต่อความต้องการของบริษัทนะครับต่อการมีงานทำไม่ได้เป็นภาระของสังคมและไม่ได้เป็นภาระของ ผู้อื่น
คุณครูนะคะก็จะสอนเกี่ยวกับการใช้โปรแกรมค่ะ การใช้โปรแกรมพื้นฐานเลยค่ะ ทั้ง Word ทั้ง Excel นะคะ แล้วก็โปรแกรมการตัดต่อค่ะ เหมือนบางครั้งหนูไม่เข้าใจคุณครูก็จะมาพยายามสอนและอธิบาย หนูก็รู้สึกว่าการเรียนก็ง่ายขึ้น คุณครูก็พยายามสอนให้หนูเข้าใจค่ะ คุณครูคะก็จะมีสอนเกี่ยวกับการ ทำตามกฎของวิทยาลัยอะค่ะ การมีระเบียบนะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะค่ะ เหมือน จากเรานิสัยไม่ดีหรือว่าเรามีพฤติกรรมที่เหมาะสมอะค่ะคุณครูก็จะสอนแล้วก็ปรับพฤติกรรมของเราให้มีคุณลักษณะที่ดีขึ้นค่ะเรื่องการใช้จ่ายด้วยค่ะคุณครูก็สอนให้เราประหยัดแล้วก็ฝึกการเขียนการใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราแบ่งการออมเพราะว่าต่อไปนะคะเมื่อเราเรียนจบอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีเงิน วางแผนชีวิตด้วย เมื่อหนูเรียนจบแล้วนะคะก็คือเรียนจบระดับชั้นปวสใช่ไหมคะอย่างแรกก็คือคุณแม่คุณพ่อรู้สึกดีใจอะค่ะภูมิใจส่วนหนูก็จะไปทำงานในบริษัทต่อไปค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะ คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนของน้องๆนักศึกษา ผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน ในวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมค่ะ ช่วงหน้ารายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ จะพาคุณผู้ชมไปกันที่สถานประกอบการแห่งหนึ่ง เพื่อติดตามการทำงานของน้องๆนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาไปแล้ว ได้ก้าวเข้าสู่ชีวิตการทำงานจริง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างยิ่งค่ะ
ถ้าจะเลือกหนังสือและสื่อการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ เพื่อมอบให้กับนักเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อผู้เรียน ครู อาจารย์ ผู้ปกครอง และประเทศชาติ ต้องเลือกจากอะไร นวัตกรรมของพอวที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน เนื้อหาครบถ้วน ตรงตามหลักสูตร รูปเล่มสวยงาม รูปแบบการเรียนรู้ล้วนทันสมัย เป็นอันดับแถวหน้าของประเทศ โดยเฉพาะการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning จี แพท ไฟว์ Step กระบวนการเรียนรู้ ห้า ประการ ประกอบไปด้วย การตั้งคำถาม การแสวงหาสารสนเทศ การสร้างความรู้ การสื่อสาร และการตอบแทนสังคม พอวมีทุกอย่างที่คุณต้องการ พอวพัฒนากระบวนการเรียนรู้ ครบอย่างเป็นระบบ หนังสือของพอวได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นแบบเรียนในสถานศึกษา
บริษัทภัทรเมธากิจจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ควบคุมระบบไฟฟ้า ตู้ควบคุมระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ คืออีกหนึ่งสถานประกอบการที่เปิดโอกาสให้น้องๆนักศึกษา ผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน เข้าทำงานในตำแหน่งต่างๆอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีความพึงพอใจในทักษะการทำงานของน้องๆเป็นอย่างมากค่ะ
นี่ก็คือน้องๆทุกคนที่ทำงานอยู่
ใช่ค่ะ น้องๆที่เป็นน้องพิเศษอาจจะมีตรา
ค่ะ อ๋อมีตาตรงแขนตรงนี้
ต้องทำแบบระมัดระวังขันกันให้แน่นนะครับ ใส่ให้ถูกอ่าใช่ใช่ต้องไล่ไล่ไล่ทุกตัว แล้วก็ดูเรื่องความปลอดภัยความแข็งแรง อย่างอื่นภาพรวมถือว่าดีมากนะทำปฏิบัติได้ดี
แนวคิดสำคัญค่ะที่ทางบริษัทเนี่ยพร้อมที่จะมอบโอกาสให้กับน้องๆเข้ามาฝึกทักษะประสบการณ์เข้ามาทำงานอะไรบ้างคือเหตุผลสำคัญคะ
ค่ะ เหตุผลสำคัญคือเราอะเป็นบริษัทที่ สร้างเอ่อวิศวกรรมนะคะ เข้าไปสู่ท้องตลาดในเมืองไทย เราก็อยากจะเป็น ตัวช่วยตัวหนึ่งตัวเล็กๆในสังคมที่ช่วยให้เด็กๆอะมีความรู้ หลังจากฝึกจากเราไปแล้วก็สามารถไปประกอบอาชีพเองได้ หรือว่า เอ่อพัฒนางานของตัวเองโดยทำงานกับเราต่อค่ะ โดยปกติทุกปีอะค่ะ ทางบริษัทอะจะรับเด็กเข้าทำการฝึกอบรม ในสถานประกอบการอยู่แล้วเป็นประจำทุกปีค่ะ แล้วเราก็ได้รับโอกาสจากวิทยาลัยการอาชีพพุทธมณฑลนะคะ ซึ่งมีน้องๆที่เป็นผู้พิการทางการได้ยินเนี่ยศึกษาอยู่ที่นี่ แล้วเขายังหาที่ฝึกงานยังไม่ได้ คุณครูก็เลยชวนเรามาว่ามาลองร่วมมือกันไหม ลองเอาน้องมาฝึกดู เราก็เห็นโอกาสว่าเออ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าการที่เอาเด็กๆอ่ะเข้ามาฝึกอ่ะไม่ได้ให้โอกาสเด็กๆอย่างเดียว แต่อีกอันหนึ่งคือให้โอกาสเราด้วยค่ะ ที่เราจะได้ช่วยเหลือกลับไปที่สังคม พนักงานของเราอ่ะ เวลาเขามีส่วนในตรงเนี้ย เขาก็จะมีจิตใจที่อ่อนโยนหรือคิดถึงผู้อื่นมากขึ้น ซึ่งมันสร้าง สังคมที่ดีอะค่ะ ให้กับที่บริษัทเราอะค่ะ
ค่ะที่ผ่านมาค่ะน้องๆเป็นยังไงบ้างเรื่องของพัฒนาการแล้วก็สิ่งที่ทางบริษัทประทับใจกับน้องๆอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ สิ่งที่เราประทับใจในตัวน้องๆก็คือว่าเด็กๆอะค่ะ เขาจะมีความตั้งใจมาก เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วอะเขาจะไม่ค่อยได้รับโอกาส พอเขาได้รับโอกาสปุ๊บเนี่ย เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า เมื่อมีคนเห็นคุณค่าของเขาอะค่ะ เขาก็จะตั้งใจทำงานมากขึ้น มากกว่าคนอื่นแบบเป็นสองเท่าอะไรอย่างนี้เลยค่ะ สิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จในการ เอ่อรับน้องพิการทางการได้ยินเข้ามาทำงานเนี่ย หลักใหญ่ๆก็ต้องขอบคุณพนักงานของเราอะค่ะ ทั้งๆที่เราก็ไม่มีความรู้ทางทักษะทางภาษามือเลย แล้วไม่รู้ว่าจะ ทำงานร่วมกันยังไง ทุกๆคนน่ะก็ช่วยร่วมมือกัน ช่วยดูแลน้องๆ ให้โอกาสเขา แล้วยอมรับเขา แล้วช่วย สนับสนุนเขา ให้สามารถทำงานร่วมกับเราได้ ซึ่งถ้าเราขาด พนักงานนะคะที่มีจิตใจที่จะคิดจะช่วยผู้อื่นนะคะ เราก็ทำงานนี้ไม่สำเร็จ
สิ่งที่อยากจะสะท้อนกลับไปทางวิทยาลัยค่ะในการที่จะมาร่วมกันพัฒนาน้องๆนักศึกษารวมไปถึงให้โอกาสน้องๆนักศึกษาอย่างเท่าเทียมกันอยากจะฝากอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือที่วิทยาลัยที่เนี่ยถือว่าเป็นวิทยาลัยที่ ให้โอกาสเด็กค่อนข้างดีอะค่ะ อาจจะมีเสริมแค่ว่าในวิชาเรียนเฉพาะทางของเด็กๆอะค่ะ ซึ่งอย่างเช่นวิชาช่างไฟฟ้าที่เขาได้ส่งนักเรียนมาเรียนกับเราอะนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีสื่อการเรียนการสอนอะที่ดีกว่านี้ สอนการพัฒนาทางความคิด เพิ่มขึ้นนะคะ เชื่อว่าเด็กๆอะต้องไปได้ไกลกว่านี้แน่นอนค่ะ
ที่บริษัทนะครับตอนปีหนึ่งพอเรียนจบแล้วมาที่บริษัทนี้นะครับผมเขาก็รับมาปฏิบัติจริงแล้วก็มี หูหนวกเพื่อนๆที่โรงเรียนอยู่ด้วยก็คอยแนะนำแล้วก็เวลาเราเจอกับรุ่นพี่พี่เลี้ยงนะครับเขามีคือการติดต่อสื่อสารมันค่อนข้างจะลำบากภาษามือไม่ค่อยได้เพราะว่าพี่ๆเขาไม่รู้ภาษามือผมก็ได้ได้ทำการสื่อสารด้วยการ เขียนกระดาษสื่อสารกันเล็กน้อยครับผม โหตัวผมนะครับรู้สึกประทับใจในพี่ๆหูดีนะครับที่ทำงานร่วมกันแล้วก็มีความสุขไม่ไม่ไม่รังเกียจผมแล้วก็คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม ฝากบอกนะครับผม หูหนวกทุกคนนะครับผม ที่เกี่ยวที่บริษัททุกคน จะรับเนี่ย หูดีและหูหนวกเนี่ยมีสิทธิที่เท่าเทียมกันนะครับผม ก็อยากให้ทุกคนฝ่าฟันไปแล้วก็ นะครับต่อสู้เพื่อสิทธิความเท่าเทียมครับ
รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา และการที่สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้จัดการศึกษาอาชีวศึกษาเพื่อนักเรียนนักศึกษาผู้พิการ คือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ทุกคนต้องได้รับการศึกษาตามสิทธิและโอกาสที่เสมอภาคกัน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม และครั้งนี้นะคะ เรายังได้เห็นความร่วมมือจากสถานประกอบการที่มอบโอกาสในการทำงานให้กับผู้พิการอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอค่ะ สำหรับวันนี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ สรรสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าทางททบห้าแห่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
How to ปฏิรูปการศึกษาไทย
หลักการสำคัญสี่ประการ ที่ต้องคำนึงถึง นะครับหนึ่ง ครูหรือสถานศึกษา ต้องกำหนดความรู้ฝังแน่นไว้ชัดเจน ความรู้ฝังแน่นนั้นหมายความว่านี่คือเป้าหมายในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ความรู้ฝังแน่นคือการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจ ที่คงทน ความเข้าใจที่คงทนนั้นเกิดจากการเรียนรู้ที่เด็กคิดเองทำเองทั้งหมดครับ ดังนั้นในข้อที่สองสำที่สำคัญ จึงกำหนดว่า จะต้องจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง backward design เท่านั้นครับ และท่านเชื่อไหมครับว่า บางห้องเรียนไม่เคยมีคำว่า backward design ทั้งๆที่ใช้หลักสูตรนี้อยู่ครับ นี่คือจุดอ่อนที่เห็นว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสาเหตุสำคัญนะครับ ของปัญหาที่เกิดขึ้นระดับประเทศ เพราะถ้าเราไปแก้เรื่องอื่นโดยไม่มาแก้ที่สาเหตุนะครับ ไม่มีวันสำเร็จแน่นอน การประเมินเราดูที่ฝีมือจริงนะครับ ของผู้เรียน เราไม่ได้ดูคะแนนนะครับ การสอบ เมื่อการเรียนรู้จบนะครับ การแจ้งผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเนี่ยเมื่อใดก็ตาม ต้องเอาผลการคิดร่องรอยหลักฐานเหล่านี้ ไปเทียบกับเกณฑ์มิติคุณภาพที่เราออกแบบไว้แล้วเพื่อเกิดความเป็นธรรมเที่ยงตรงแล้วก็สอดคล้องกับคุณลักษณะหรือผลที่เกิดขึ้นจริง เป็นความรู้ที่แท้จริงพิสูจน์ได้นะครับ ร่องรอยหลักฐานชัดเจนเนี่ยความสำเร็จจะเกิด
เอดูไกด์ สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้